ดีไร
โอ้สัน ขี่ทั้งเขาลูกทั้งเขาพี่ลูก
มาหนู
เอาลูกปะ นาริตะมาเที่ยวค่ะ อะไรลูก อะไรจ้ะฮะ เดี๋ยวเขาน่ะ ตัวซ้ำเราจะพี่กวาง โอ้นาริตะเห็นเพื่อนเหรอคะ
ดีใจร้ายดูสุดๆไปเบิ่งสุดสวย
ไปดูชุดสวยก่อน
นี่เด้สุดอันโกโกวาเพิ่น เบิ่งหนูดีใจหนูเห็นโกโกวา
<laughs> แต่ลูกโกโกว่าล่ะ ลูกเพิ่นยังได้กระโปรง นี่ตาเห็นโกโกว่าจ้ะเห็นโกโกว่าดีใจ ป้าเข้าไปรอก่อนจะออกปะ
เอาย่านดีกันแย่งกันอยู่
ไปโยโย่
คุณนึงอยู่คุณนึงดึง
ไป วันนี้น้องใส่รองเท้าด้วยนะคะ
พูดนั้นเปล่ามันไม่คือกัน
วันนั้นว่าขอว่าไหนใส่ วันนี้หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ นี่แต่จะมาเล่นบ้านบอล
โอ้ยเดี๋ยวมันมี อ๋อเราไปรอเขาของบ่
รออยู่บ้านรอก่อนปะลูกรอก่อนปะ
ไปขอไปทางไหนสักก่อนลูก
รอก่อนรอก่อน
ตามเห็นว่าคนหนังเขาชิวเลย
จับไปด้วยลูก ว้าว เรามาหาเลาะซื้อเสื้อสวยเพื่ออินเดียเราไป
ไปเดินค่ะ
ปะ
เบิ่งรถข้างหน้านั่น
จ้าคุณลูกค้า แล้วพี่ ซื้อให้ยายจ้า ไปซื้อ เอา ลุงเพิ่นก็หลายจะโทรมายัง
นะ
คุณเคนโทรมา
ใส่อีกเครื่องหนึ่งโทรศัพท์
โทรวิดีโอแล้วหาหลานได้ยัง
โทรไลน์บ่
เออ ค่ะก็มาฮอดบิ๊กซีอันอำนาจเจริญเนาะจ้าพานาริตะมาอันมาเล่นบ้านบ่อนมาหาเลาะเล่นเนาะจ้าพอดีน้ำยาล้างขวดนมเบิดจ้ากันสิได้น้ำยาล้างขวดนม น้ำยาล้างขวดนมหมดจ้า ไปหาซื้อแปรงล้างขวดนมก่อน ถ้าพี่บอกแอบถ้าพี่บอกเหรอ
นี่เดี๋ยวเป็นแกลลอน
บ่ โอ้ยมันละใหญ่โพด
กันร้อนดี
นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นาริตาสวัสดีค่ะ
จ้า โอ้ยนาริตะงง
<laughs> นาริตางง
สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานแผนกรองเท้าติดต่อที่ล็อกแคชเชียร์หมายเลขที่ 12 ค่ะ ขอเชิญพนักงานแผนกรองเท้าติดต่อที่ล็อกแคชเชียร์หมายเลข
โอ้นี่เดี๋ยวเอลเห็นแล้ว อันนี้ค่ะแนวล้างขวดนมกระเบิดกระขาด ได้แนวล้างขวดนมนะจ๊ะ อะไรอีกลูก
อืม
นาริตาชอบเที่ยวห้างค่ะ ชุดได้ไหมล่ะชุดอัน
เอียงเอียงเปิด
นี่อย่างละเฟิด
โอ้ยเนี่ยมันลอยน้ำลอยอ่าง
น้องบ่เล่นมิแต่อายเลย
อืม แต่อ้ายอยากได้แล้วจังว่าอ้ายแลนใส่แล้ว
ไป เออ หน่อยหน่อยนึงแล้วลูกแล้วมันไก่เรียนแล้ว
เอาเอามา
ไปยูเอา ไปปะ ไปยูเอาไปยูเอา มันก็เขียนเรียกกินไม่ได้ตากันนะ
ที่เดี๋ยวอันละ19 บาทแนวหลังกว่าเพิ่น
เอาก็ถือค่ะ
ไม่เอาค่ะที่บ้านมีเยอะแล้ว
มื้อนี้เฮาอยู่บิ๊กซีอำนาจจ้ะ
ก็ถามสี่หนูใส่ไม่ได้แม่ให้หนูลองแล้วเมื่อกี้นี้หนูถอดออกทำไมล่ะ
บ่ต้องเข้าบ่หนู
น่าไปจีบเพื่อนมาลองเลย
บ่ต้องเข้าก่อน
จะลองเราจะไปถอดออกให้หยัง
เอาเปิดมาลองไปใส่มาลองแล้วก็
เวลาใส่จะใส่แต่ละครั้งน่ะมันใส่ยากแล้วที่มันใส่ง่ายๆ เห็นไหม
จ๊ะเอ๋
เห็นไหม เวลาถอดก็ถอดยาก
ผู้เฒ่าจังใดนะ
ใส่ได้อยู่บ่บัด
นี่อยู่เมื่อจังเอาว่าอายให้อายมานำมาซื้อพร้อมกัน มา แล้วมันสะดวกไหมเวลาใส่นะ จะใส่แต่ละครั้งต้องก้มต้องนั่งต้องเดิน
จ้า จ้า
มันขีบบ่เป็นจังซี้เนาะ
อืม
เกือบ เกือบ
บ่มีหยังเป็นตาใส่อยู่
แม่นอยู่ปะ
ฮะเดินต่อลูก
แม่ให้น้องใส่ไป
โอ้
น้องไฟทันได้เป็น
น้องใส่บ่เป็น
ผู้บักใหญ่เนาะ
น้องก็สิพาลง
ไอ้เฟิร์สว่าซื้อจั่งซี้ว่าซั่นไอ้เฟิร์สว่า
ไอ้เฟิร์นมักแบบนี้ว่าซั่น
ให้น้องใส่
น้องใส่บ่ทันได้เป็น
ไปห้องย่างเลาะ
ไปเดินต่อเดินต่อ
เดินต่อจ้าว่าสิมาเบิ่งรองเท้า รองเท้าก็บ่มีอั่นคู่เป็นตาใส่
จะซื้อมาให้ดอกอื่นมือ
โอ้ เบิ่งอ้ายเพิ่น
แสนละพันบาท แต่ว่าไปใส่ข้างใน
เออ
มันทำบ่เข้ม ไปก็พาน้องไปนี่
ซื้อจักรยานเหรอคะ นี่เราจะได้จักรยานเหรอคะ
มีเด็กรถเด็กหน่อย
ใส่
วันนี้พาเลาะ เลาะย่างเล่น
มันยังแดดซื่อๆ
มาตากแอร์เล่น
หาอยากลงลงแล้ว
เอาน้องลงทีละตัว
โตมาอุ้มน้องให้แม่
มามามา
เนี่ยไม่อ้วนเอาลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาหนูอยากลงมาลองรถเหรอคะ
ลองรถ ถึงเลย
เอาคันไหน
นี่
เอาคันไหนลูก รู้คือเหลือคือเลย คือเหลือคือเลยเนาะ
ปวดเบิ่งอ้ายเพิ่นพาเลี้ยงรถ ปั่นลูกปั่นปั่น
จับตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจับตรงนี้ค่ะ จับตรงนี้ เป็นไหนเป็นไหน
ได้บ่ลูกได้บ่ได้บ่
ขามาถึง
จับเลย
ขาไม่ถึงค่ะ
บ่ได้ชาม
เดี๋ยวไป
นี่ลอง
ง่ายนะขึ้น
ไงอะขึ้นมึนๆหนูจะเอาคันนี้ใช่ไหมคะ โอ้ โอ้ปั่นได้เสย้
โอ
ซ้ำกันอยู่เลย
ตำเอาขั้นหนึ่งตำกลัว
ขั้นนี้ต่ำต่ำกลัว
เออ
นี่ให้น้องขึ้นขั้นนี้ ขึ้นขั้นนี้
เอาคันไหน
น้อง
ใส่โรมีกระดิ่งดิ้งดิ้งนั่น
ไอ้เฟิร์สซื้อให้น้องบ่ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์สซื้อให้น้องจักคันแหน่ พาน้องมันย่างเล่นตากแอร์ซื่อๆค่ะอยู่เรือนเบื่อ <laughs> ก็ปวดเหี่ยวให้เนาะบัดนี้ ไปเหี่ยวไปเหี่ยวก็ได้ซั่นน่ะ กลุ่มใส่แมสให้น้อง กลุ่มใส่แมสน้องนอนถอดออก เออเก่งมากค่ะไปได้ปรบมือ ไปไปไป ใส่ได้แล้วค่ะ ไป ไม่หิวน้ำอยู่เอว
บ่นะ กินแต่น้ำเถอะ
เออ น่ะ
พูดเต้นแต่เพลง
อารมณ์ดีค่ะเว้ย ไปเขาจะไปเล่นบ้านบอลกันเนาะจ้ะเดี๋ยวจังไปเบิ่งจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ